ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แต่หนูว่าแค่ทักเขาว่าพี่พีท เขาก็พิมพ์มาบอกแล้วว่ารักนะ จริงๆ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก เธอไม่เห็นสินะ นี่รักนะ ฉันก็แค่เรียกพี่พีทแล้วคำว่าเรียกพี่พีทของฉันนะฉันแค่ต้องการจะบอกผู้ชายว่า เลิกกันเร็วๆได้ไหม แต่พอเรียกปุ๊บอะผู้ชายไม่ได้ตอบว่าจ๋าเจอเลยนะรักนะ เอตัดเน็ตฉัน คุณมาดามพลอยให้อย่างนี้แล้วบุ้ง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  ขอบคุณค่ะขิงมาก ถูกหวยไหมเดี๋ยวรอดูนะจ๊ะเดี๋ยวรอดู ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ